รอบนั้นมึงใส่จุดปกติกันไงรอบสามอะ
ใช่
รอบที่สองรอบที่สามอะ
ไม่แต่รอบที่สองอ่ะนั่นแหละก็ผมก็บอกมันไปแล้ว ถ้าสมมติว่าเป็นจบกูเหลืออะไร ถ้ามันมาจิ้มโดนเราอ่ะ ก็ค่อยนี่พี่
เออนี่ชื่ออะไร
แต่คุ้มนะวันนี้
ใช่ไหม
ครับชื่อเลยครับ
เออคุ้มอะไรอะคุ้มอะไรไอวิลลี่คุ้มอะไรอะ
ฮ่าฮ่า
คุ้มอะไรคุ้มอะไรคุ้มอะไร
ไม่ก็
อ๋อคุ้มแล้วที่สอนอ
จกปูนร้อยกองอะ
จกปูนร้อยกองแบบ300,000 400,000ฟรีอะ
รออะไรอ่ะมันใช้เหนื่อยอ่ะ มันบอกตอรอไปฟังแต่เขา
ไปลงเวลาอะไรเงี้ย
เวลาก็
peak time ถึงกี่โมง
ปกติก็อยู่ประมาณถึงตีสาม
ตีสามตีสามก็ได้แล้วมั้งถ้าไอพวกเรา
แล้วตอนบ่ายอ่ะพี่
ตอนบ่ายมาได้ไหม
ตอนบ่ายผมว่างหลังเที่ยงครับ
อ๋อ
ไม่มีครับไม่มี
หลัง
แบบบางวันมาได้ใช่ไหม
ว่างว่างแบบว่างจริงๆใช่ไหม
ว่างงาน
ว่างครับ
คือแล้วทำอะไรช่วงนี้ทำอะไรอะ
เตรียมมาเข้า
ทำงานครับทำงาน
อ๋อทำงานก็คือทำงานที่บ้านหรือว่า
ทำงานหน้าคอมเลยครับพี่
อ๋อโอเคงั้นก็ว่างจริงแล้วแหละถ้าทำงานหน้าคอม
ใช่ครับ
มีแบบมีพอเข้าแก๊งมาปุ๊บแล้วมีแบบมีซื้อตั๋วเครื่องบินไปไหนมาไหมแบบได้มีไหมแบบถ้าเข้าแก๊งมาแล้วแบบเอ้ยลาเลยอะไรเงี้ยได้ไหมลาไปต่างประเทศเลยซื้อตั๋วไปแล้ว
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ทำงานหน้าคอม อันนี้เป็นคนตัดต่อของมิสเตอร์บีทนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แม่งเด็กนอกแก๊งกูเยอะชิบหายสัตว์ตอนนี้ เจอแต่ลูกครึ่งไอสัตว์
แต่ก็หลังจากเนี้ยเวลาคนที่ลาตีหนึ่งบ่อยๆ airdrop มึงก็รู้ตัวด้วยนะกูจะไม่พูดชื่อแล้วกัน มึงก็พยายามอย่าลา
โทเปิดเทอมก็ต้องไปเรียนหนังสืออ่ะ
ไม่เพราะว่าถ้าลาบ่อยเอาออกนะ
แล้วไปเรียนมึงเรียนอะไรบุ๊กเปิดยัง
ไม่ใช่ผิดครับ
เออว่าแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เขียน
เขียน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 ตาย
เออ
แม่งเห็นแอดมินเพอไม่ได้
เห็นปะกูบอกแล้วไม่เกิน1 นาทีไม่เกิน1 นาทีเห็นปะกูบอกแล้ว
แลนหันษาชิบหายเฮีย
หันษา
เยอะดีเว้ย
อ้าวสกูไปดูรถ
เอาสกูไปดูโดนลบ
เหมือน
ไม่เลือนครับรถคันเมื่อกี้ไม่เลือนครับ
เหมือนเรามีบริการคอยที่แลนด์อ่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้เลือนครับลบทำไมเนี่ยเอาวะ
กูไปดูไม่เลือนนะรถ
นั่งแบบนั่งหัวเราะดูดิมันโดนกูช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 นได้ไงโดนกูเต็มเบบดีมาอีกขออีกขออีกขออีกคนเดียวไม่พอเอาอีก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 ขออีกขออีก
ไม่มันดีนะพี่อุตส่าห์นั่งยัดคิวแบบครึ่งชั่วโมงมาเพื่อแค่เนี้ย
แล้วเต็มด้วยเลยแล้วเต็มอย่างเร็วตอนเนี้ยเต็ม
ความอดทนสูงนะ
เอ้ย
ความอดทนสูง
เอาง่ายคือมันรอคิวครึ่งชั่วโมงเพื่อมาเล่น40-30 วิอะประมาณนี้ไม่เกินเนี้ย
พยายามมันสูง
ผมรอผมยัดเข้ามาก็20 นาทีอยู่นะกว่าผมจะเข้ามาได้เนี่ย
โอ้ยมันนั่งรอนานกว่ามันได้เล่นอีกนะกูบอกให้
ไอ้พวกนี้มันนี่มันเอาอะไรครับเอาสะใจเหรอ
ไม่มีอะไรทำมั้งไม่มีอะไรทำนี่แหละ
เอาคลิป
น่าจะพ่อมันตายแม่
แสดงว่าเขาก็ full time ว่าชื่ออะไรชื่อเลใช่ไหม
full time ถ้างี้ก็ตี full time นะเพราะถ้าว่างหลังเที่ยงก็คือ
ใช่ผมก็
ถึงเที่ยงนี่คือนอนถูกไหม
ประมาณนั้นครับพี่ก็นอนแล้วก็ตื่นมาประมาณสัก
แล้วไอ้เคิร์ดไอ้เคิร์ดมันเป็นไง
เคิร์ดเหรอไอ้เคิร์ดช่วงนี้มันวุ่นวายกับ ไปเข้าหมอ
เอ้ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมันมาอีกก็ใช่ป่ะเดี๋ยวก็ให้มันนั่งรอไปเรื่อยเดี๋ยวรอคิวอ่ะรอคิวเข้าเซิร์ฟ <laughs> รอสักครึ่งชั่วโมง
ตอนนี้ กำลังนั่งต่อคิวกันอยู่
มาได้ตั๋วได้รอบเดียวใช่ป่ะเนี่ยคือถ้ามาเรียนได้คือได้รอบเดียวใช่ป่ะ
ใช่พี่
โอ้โหดูชื่อมันดิ
ดูมันตั้ง
เต็มบบจัด
เหมือนเพิ่งสร้างตัวเมื่อกี้หัวมันยังโล้นๆอยู่เลยอ่ะ
เหมือนกูเดินอยู่พวกเซ็นทรัลอ่ะตอนนั้นมีคนมาวิ่งแบบ วิ่งใกล้ๆอ่ะ
วันนี้ airdrop เจอมิราเคิลคิงไซส์แล้วก็ซีนายไป
ใครบอก
ไม่ไอคนที่แบบคนที่เขาทำแบบเล่น GTA แบบขับรถบัมป์กันนู่นนี่นั่นมันคือปกติแต่เนี้ยคือเขาไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายใครไงเขาแบบเล่นกันในเซิร์ฟพื้นที่ของเขาไงใช่ปะ คนแนวๆประมาณนี้ก็มีพื้นที่ของเขาให้เล่นไงเซิร์ฟแบบนั้นมันก็มีไง แต่นี่คือเข้ามาก็รู้อยู่ว่าจุดประสงค์เพราะอะไร คือเซิร์ฟ ไอ้เหี้ยเช็ค F9 ดิทุกคน
F9 บักว่ะไอ้เหี้ยตอมอก่อนแล้วกัน
โอ้ตม
ปกติโอ้ปกติ
สวย
ตมตมตม
ตม
มึงตมดิ
ตม
940 คนตมตม
เอาง่ายดิมึงแทงกูไปแล้วกันกูก็อุ้มไม่ได้แทงกูไปแล้วกัน
ไปทำท่าแคสดิทำท่าแคสดิเอ้า
ไปแล้วมึงทำแคสแล้วถ้ามึงทำไม่ติดอ่ะไม่มีนะลานอ่ะ
กูนั่งกูทำไมใครทำแคสแล้วนะ
มึงจะเอากูอีกเหรอมึงมาดิมันยังไม่จบอ่ะมาดิมึงก็มาดิ
เอาดิเอาดิ
ไข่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 
มันใช้ไม่ได้หรอ
เฮียกูตีไม่แตกสองรอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไข่ไม่เป็นไรพี่ยังไหวยังไหวพี่
ไม่ได้มันขึ้นคนเลยไม่รู้
เออบุญคนด้วยเออเอาโป้ง
ไข่เอา
เบ้ โต้ง ตั้ม
ตายดีเลยด้วยเหี้ย
ตายยังหน่วง
โอ้ความมึงตายดีเลยด้วยเอาดี
ตายดีเลย
สัตว์ เช็คของอะไรครับพวกเราเช็คของอะไรครับของ
มองซ้ายทุบอกอะพี่
เฮ้ยวันนี้ดอกถ้าดอกเป็นคนขนาดนี้ก็ชนะ100นะ เจอใคร
เอฟปะ ที่เดิม
เห็นโทรบอกคิงไซส์คิงไซส์อะไรไม่รู้อะ
คิงไซส์ก็ฟิตลอยไม่ใช่ฟิตลอยฟิตลอยไอฟิตลอยไปรวมไว้นั่นแล้วลงบรรเทาสั้น
คิงไซส์กับใครนะโทร
อะไรนะ
ไอ้ดับเจอใครนะ
ไม่ไอเฟิร์ก3 ทุ่มเฟิร์กตื่นยังเนี่ยเอ้ยเอา
เขาบอกว่า F8 ไม่มีแก้เมนู F9 นะไม่ทำ
อ๋อ
คิดบอก
แล้วสรุปเอามันเข้าไหมพี่ถ้าเข้าจะได้ทันในดอกไอเนี่ย
เอาดิไม่มี cooldown นี่ฮะเอามาเลยเอามา
ใช่ใช่ให้หลักหรือสำรองพี่
เอามาหลักก็ได้
โอเค
เลเอแซฟ
เอาน้องมาขึ้นรถกัน
ท่าน full time
ไอ้นี่เอซเพื่อนไปทำเอซนะ อะไรวะ
เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อแก๊งให้บุ๊กน้อง
ไม่อย่าพี่เขาไม่
แต่ใครบอกแก๊งเรา
ไม่เดี๋ยวพี่พันธ์วิ่งไปหาเดี๋ยวพี่พันธ์วิ่งไปหาเดี๋ยวกูส่งพี่ตูนไปคุย
โอ้โหโอ้พี่เราโดนกดว่ะเฮ้ย
โดนกดโดนกด
ทำไมเขาไปตั้งหลักประเทศอื่นแล้วใช่ปะ
แต่คนละ
อะไรเอซไม่มีมีดมันไม่ใช่เอซ
มีมีด
มีดเอซไม่มี
มีด
โดนนะเพื่อน
เป็นมีดเอ
โดนนะ
อ๋อ ไม่ถ้าเอซไม่มีเสาหลักแกนกลางมันจะเป็นเอซได้ไงใช่ไหม
เอซขายรีบไปก็ไม่ใช่เอซแล้วใช่ไหมเพื่อน
อ๋อขาดไปได้อันนี้เขาบอกขาดได้อยู่แล้วอันเนี้ย
โอ้
ขาดอยู่แล้วปกติ
ดีเลย
เอาง่ายเขาบอกว่าวันที่แก๊งแตกไอ้วิลลี่ยังไม่ไปหาแก๊งอะวันสุดท้าย
โอ้ เฮ้ยเขารู้ความจริงอะ
วันที่เขาล่ำลากัน
ไอ้เหี้ยวิลลี่หนีออกก่อนอะ
ใช่ปะ
แก๊งหรอไอ้เหี้ยน่ะ
รู้ชะตาแก๊งกูละไอ้เหี้ย
ใครนำอ่ะแล้วใครไปทำแล้วใครทำอีกชุดหนึ่งอ่ะ
เป็นเจนอีสปอร์ตเจนอีสปอร์ตนำอีสปอร์ตทำกันเอง
ได้เหรอ
รู้ไปหมดอ่ะ
บอกจะไปเหรอ
รู้
ไม่ไปไม่ไป
แล้ว
จะไปก็ได้นะใครอยากกลับก็ไปก็ได้นะ
คนนี้เข้ามาคุยชื่ออะไรเนี่ยหัวน้ำเงินสวัสดีครับโหลใครเนี่ย ใครวะไอ้ตัวนี้ใครวะ
ไอ้เปียไม่ใช่เหรอผมตาเนี่ย
ไม่ใช่นู่นนู่นนู่นคนนู้นอะใครวะ
อ๋อน้องผมไงที่บอกว่าติดกุหลาบ
อีกแล้วนะยุ
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มึงอายุ20นี่ แบบโอ้
อีกแล้วนะยุ
20นี่เก่งกันเลยดิ
ได้ตั้งแต่เข้าคุกเป็นนี่โอ้เอาใหญ่
เอาอุ้ยทวิตเตอร์กูหมดแล้วเอ้าคืออะไรเนี่ย
เอามีหมดได้เหรอ
30 วันไง อุ้ยแต่ยังอยู่แต่ลีน่าไม่มีแล้วแหละ อุ้ยอยากได้แบบเฟรมทวิตแบบนี้ขายกะสักได้ไหม
ไอพีทขอเอเนจีหน่อย
ฮาวมาดอะฮาวมาด
สัก500 1,000ได้ไหม
ต่ออะไรเดินต่อเลย
500 1,000เดือนหนึ่งอะไรเงี้ยได้ไหม
เดี๋ยวคิดอยู่นู่นเลย
ได้ไหม500 1,000อะไรเงี้ย
แกนจ่าย
ตอนนี้เรามี27แล้วเฟิร์กเป็นไงสรุปตื่นไหม
ก็หัวอยู่ที่หมอนใจก็น่าจะฝันเรื่องอะไรสักอย่างอยู่
ไอ้เขาจริงจังกับเรามากเลยนะดูดิเขายืนเฝ้าเลยสองทางเลยเขาดักสองทางเลย คือมันเข้าได้สองทางถ้ามันมาข้างหลังแล้วถ้ามันมาข้างหลังอะแล้วถ้ามันมาข้างหลังอะ
เอาอีกคนมายืน ไม่ต้องทำอะไรแล้ววันเนี้ย
ไม่ตื่นใช่ป่ะสรุปน่ามันอ๋อมันมาตอนเช้ามันได้หลับแหละน่าน็อกกูว่าน็อกเชื่อกูป่ะ
ใช่
น็อกแน่นอนเพราะมันไอ้นี่ด้วยมันติดกล้องด้วยใช่ป่ะ
ใช่ เล่นยันบ่ายอ่ะโอ้
อืม
ไม่นอนไม่หลับไม่นอนดีดอะดรีนาลีนเยอะจัดใช่ไหมบุ๊ก
ชื่ออะไรเนี่ยสุดหล่อหัวน้ำเงินสวัสดีครับ อยู่ไหนอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ยนี่ใส่แว่นไอ้บุ๊กใส่แว่นเหมือนมึงเลยอ่ะเวลาไปตื้ออ่ะ
เฮียอะไรสัก
เปิดเพื่อนมาชื่ออะไรเนี่ย
แว่นส้มหรือเปล่า
พ่อมึงอ่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ครับ
ชื่ออิสนะอายุ
อุ้ยอันนี้ร้อนหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออิสนะครับ
อยู่ที่ไหนครับวันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่นี่ปะ
อากาศร้อนแหละเข้าใจ
อยู่ในวงนี้ปะพายุงวงช้างปะ
เฮอริเคนนะ
ชื่ออะไรนะอักษวงอะไรวะ
อัศวงอะไรชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออิสนะครับ
เอางี้
อิสนะ
ตอนนี้มันมีนี่เข้าอ่ะ เสียงลมอ่ะเสียงลมแก้ได้ไหมเสียงลม
โอเคยังครับ
โอเคแล้วครับทน
ขอดังกว่านี้ได้ไหมเราพูดเบามากเลยเวลาเราพูดอะ
โลครับโลครับ
เอ้ยไปเพิ่มข้างนอกได้ไหมถ้างั้นถ้าไม่ต้องเพิ่มเสียงไปเพิ่มเสียงไอ้ข้างนอกเอาอะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เอ้ยมีเสียงลูกด้วยเหรอเนี่ย
ลูกด้วย
ผมโดนต่อยเนี่ย
อ้าว อันนี้คืออยู่กับลูกไหมครับใช่ไหม
ลูกมีครอบครัว
หรือว่าหลานหรือว่าอะไร
อายุเท่าไหร่
อะไรนะครับพี่
อยู่กับลูกหรือว่าอยู่กับหลานนี่
หลาน
เอ้ยแต่เสียงเขาจมนะใช่ไหมพูดนิดเดียวก็จมแล้วอะ เบาจัดก็ยังจมอะเพราะอะไรวะ
ไม่ไอ้นี่เขาน้อยป่ะเดซิเบลอะ น้อยป่ะ
เออไอ้นี่เขาน้อยอะเสียงไอ้ volume volume อะ volume อะ สอนทำดิสอนทำดิสอนทำดิไปอันนี้เด็กเขาดิอันนี้เด็กเขาดิอันนี้เด็ก
ไม่ได้ทำดิ
ไม่เป็น
Welcome
Welcome โอเค welcome
อายุพายุพี่
แบบนึง
มึงไม่ต้องเรียกพี่หรอกบุ๊กถ้าจะเรียกขนาดนั้นอ่ะ
เอามาส่งแลนด์มิน
เฮ้ยไอ้วิลลี่มาหากูดิมานี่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 
เปิดเพลงหรือยังไงดีตาม
ไม่ใช่ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอามึงเดี๋ยวไม่เอามึงเดี๋ยว ไอ้บุ๊กเดี๋ยวไอ้บุ๊กไอ้ไข่ไปดีกว่าไอ้บุ๊กไอ้ไข่ไอ้บุ๊กไอ้ไข่มานี่ไอ้บุ๊กไข่ไอ้ไข่อยู่ไหน ไข่ไม่อยู่นะ